สวัสดีครับ หมอแฟรงค์นะครับ เป็นลูกบ้านของทางโครงการ KnightsBridge Prime Onnut ครับ คือตอนแรกเนี่ยครับ ในช่วงที่ตระเวนหาหาเลือกดูโครงการต่างๆนะครับ ก็ผมเลือกจาก Origin ก่อน คือเลือกจากตัว Product ก่อน เพราะว่าจากที่หาข้อมูลเนี่ยรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างไว้ใจได้ แล้วก็ใช้วัสดุคุณภาพที่ค่อนข้างดี นะครับ ก็ทำให้ผมเลือกตัดสินใจจากตัวแบรนด์ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ ทำเลที่ตั้งนะครับพอเข้ามาที่นี่เนี่ยก็ประทับใจในด้านการพวก interior ตกแต่งดีไซน์เงี้ยครับ เพราะว่ามันเป็นสีดำทั้งหลังเลย ปกติเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้วนะครับ ก็เลยประทับใจเลือกที่นี่ แต่ว่าถ้าเป็นหลักๆคงเลือกจากตัว product นะครับ เลือกจากตัวโครงการก่อน ก็ที่เลือกที่นี่คงจะเป็นในส่วนของการเดินทางแล้วกันนะครับ ด้วยด้วยโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเดินทาง ชอบขับรถ weekend แบบว่าขับไปแบบว่าเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมันติดทางด่วนสองเส้นเลยนะครับ ทั้งฉลองรัชแล้วก็เฉลิมมหานครนะครับ อย่างเช่น weekend ผมอยากจะไปพัทยาไปชลบุรีอย่างเงี้ยครับ ก็ขึ้นฉลองรัชออกบูรพาวิถีได้ก็สะดวก จะขึ้นไปทางราชบุรีสมุทรสาครก็ก็ได้ครับออกเฉลิมมหานครก็สะดวกใช่ครับ ก็เลยเลยชอบที่นี่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยก็ติดกับรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ทำให้ขึ้น บี ที เอส ไปเวลาเข้าเมืองเข้าสยามจะไปเที่ยวหาเพื่อน hang out นี่ก็สะดวกเหมือนกัน โดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่มี activity ค่อนข้างเยอะนะครับ การพักผ่อนของผมเนี่ยก็เลยมักจะไม่ใช่การนอนนะครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายเป็นหลักนะครับ เพราะเป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับ ก็จะเป็นการเข้าฟิตเนสว่ายน้ำต่อยมวยอะไรเงี้ยครับ ก็ที่นี่เนี่ยก็มีส่วนกลางที่รองรับกับ activity ที่ค่อนข้างหลากหลายทำให้ผมรู้สึกโอเค ชอบที่นี่ครับ ที่ประทับใจส่วนกลางน่าจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำ นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมมามาดูเนี่ยผมเลือกจาก สระว่ายน้ำที่ที่สามารถออกกำลังกายได้ได้ได้จริงจังนะครับ อย่างเช่นแบบเกินมีความยาวเกิน ยี่สิบ เมตรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่า มีหลายส่วนนะครับ จะแช่น้ำชิลๆ take view อย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าจะมีส่วนว่ายน้ำออกกำลังกายจริงจังก็มี แต่ว่าที่ชอบมากที่สุดเลยคือชอบการต่อยมวยครับ ทำให้ที่นี่เนี่ยพอมาที่นี่แหละมันมีเวทีมวยด้วยนะครับ ก็เลยประทับใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงกับผมเนี่ย ถ้าเลือกซื้ออยู่เองที่นี่เนี่ยน่าจะ happy ส่วนถ้า จะซื้อไว้ลงทุนเนี่ยผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นย่านชุมชนขนาดใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ยังถือว่าเหมือนเป็นใจกลางสุขุมวิทเหมือนกัน ขยับออกมาจากทองหล่อนิดเดียวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะซื้อไว้ลงทุนเนี่ย ก็คิดว่าอาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ